สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใบเตยไดอารี่นะครับ วันนี้ก็บรรยากาศยามเย็นเนาะ เดี๋ยวจะพาน้องช้างไปอาบน้ำครับ มีใครไปด้วยเอ่ย มีคุณหลานไปด้วยครับ คุณหลานกับคุณตาเนาะ อันนี้จะพาไป ไปไปกันเลย อ้าว โอ้ย คุณหลานก็ดุเหลือเกินครับ ควานช้างจิ๋วดุมาก ดุกว่า ดุกว่าช้างซะอีก เอา เอา ทำอะไร ไปไป เมฆดำๆเหมือนฝนจะตก แต่คงไม่ตกหรอกครับ แต่อากาศเย็นๆครับ อากาศเย็นๆ วันนี้ถือว่าอากาศสดชื่นครับ อากาศแดดร่มลมตกครับ ไปไปกัน ไปอาบน้ำกัน เอ้า ทำอะไรอ่ะ อ่ะ เนื้อเมเต้า เอา แต่ก็มัวแต่เล็ม ก็เรียกว่าเล็มต้นข้าวอ่อนครับ ต้นข้าวอ่อน จากเกิดจากเม็ดข้าวที่ร่วงหล่นเนาะ แล้วก็เติบโตขึ้นมาเป็นข้าวต้นข้าวเล็กๆครับ ต้นข้าวเล็กๆ ใบเตยชอบครับ เพราะว่ามีความหวาน แล้วมีความหวานใน มีความหวานในตัวเนาะ ในตัวต้นข้าวครับ ใบเตยก็จะชอบ เอ้า ทำอะไรอ่ะ <laughs> โอ้ย ควานช้างมันดุจังเลย ควานช้างน้อยดุนะ เอาเอาทำอะไรช้างน่ะ ไปไปไปอาบน้ำไปคุณตา กับคุณตาของคุณหลาน นายโยนไม้ทิ้งไป โอ้ไม่ไปง่ายเลยครับ ไอ้นี้ก็เรียกว่าหญ้าเนเปียครับ หญ้าเนเปียของเพื่อนบ้านครับ ปลูกไว้น้องวัวนะครับ <laughs> ไม่ได้ปลูกไว้น้องช้างครับ เป็นที่นาของเพื่อนบ้านเนาะ แต่ทุกครั้งใบเตยผ่านมาก็ชอบเอางวงไปหลอยๆเนาะ <laughs> จอบกินครับ จอบกิน อันนั้นขึ้นช้างไปเลย ขึ้นช้างไปวะ ไป เอาวิเตอร์เอา เออ ไป ไม่ใช่แล้วนี่จะมาจอบกินเลยเนี่ยดูเลย <laughs> ว่าแล้วต้องกินกันได้ครับ <laughs> ไอเดินไปกลางนะ อย่าไปเดินใกล้ๆหญ้าเขาวะ ไอ้หลานก็เดินนะเดินไป เอาไอ้หมดแล้วแหละ ไปเอาไปลงน้ำครับ พาไปลงน้ำ เดินไปเลย เดินไปเลย นายก็เดินฝั่งนู้นมานาย ก็ไกลเหมือนกันครับท่าน้ำไกลอยู่นู่นเลยครับแต่ว่าเดินได้หลานก็เดินไว ช้างก็เดินไว ถ้าเดินไม่หยุดนะแป๊บเดียวครับถึง เดี๋ยวก็จะเดินมาแต่ตรงหญ้าเขาเนี่ยแหละครับเพราะว่าเดินมาก็แป๊บกินหญ้าชาวบ้านเขา หญ้าอร่อยดีอย่างนี้ โอ้โหควานช้างควานควานช้างจิ๋วก็ไม่ได้กลัวเลยนะครับ ไม่ได้กลัวเลย <laughs> แต่คุณตากลัวว่าน้องช้างจะไปเผลอเหยียบขาเอาครับ เผลอเหยียบขาเอาเนาะ ไปครับไปครับไปพาไปเตยอาบน้ำแต่ว่า มีลมแรงเหมือนกันครับอากาศหนาวเหมือนกันเนาะไม่รู้ว่าใบเตยจะอาบน้ำไหมครับแต่ก็ต้องอาบหน่อยเนาะ เพราะว่าเนื้อตัวเต็มไปด้วยดินครับไปอยู่ป่ามาเนาะ พาใบเตยไปปลูกอยู่ป่ามา ก็มีแต่ดินนี่แหละ
เลยระวังทาง ได้
ควานช้างจิ๋วไม่ได้กลัวช้างสักนิดเลยครับแต่ผม ผมกลัวอย่างเดียวคือช้างเหยียบขาน้อง <laughs> น้อง เหยียบช้างเหยียบขาหลานเอาครับหลานชายเนาะเป็นหลานชาย กดจะเหยียบขาเอานะ วิ่งละวิ่งละเนี่ยก็เรียกว่าควานช้างในอนาคตผมไม่ใช่ควานช้างครับผมเป็นแอดมิน <laughs> ก็เรียกว่าตามถ่ายให้เฉยๆครับตัวประกอบ นั่นแหละตัวช้างตัวควานช้างก็เลยเนี่ยทั้งสองท่านเลย ทั้งตาและหลานครับ ไปกันไปกัน
ไอ้ไอ้
เออไปไปไป ไปเติมเติมเลยเอาอีกนี่
นั่นทุกเข้ามา นั่นไอ
โอ้ย
อากาศเนาะอากาศ
อ้าวไม่เป็นไรเราพาไปนี่ก็ได้แป๊บเดียวอยู่บนบกก็ได้ ควานช้าง ควานช้างไอเนาะ
เออไปพี่ไปก่อน ไปก่อนก่อน
เอาไปเตยไปก่อนเอาไปเตยไปก่อน แล้วเร็วควานช้างตามหลังควานเตยก็เดินนำหน้าตลอดอยู่แล้ว ช้างไม่ได้ช้างไว้ขี่เนาะก็เรียกว่าช้างไว้เดินตามเนาะ สไตล์ใบเตยก็คือช้างช้างเดินนำ ช้างเดินนำควาน ควานเป็นแค่ตัวประกอบ เรียกว่าช้างเป็นแค่ตัวประกอบ ไปกันเลย อ๋อไปว่านายเดี๋ยวก็ช้างเหยียบขาเด้อ <laughs> ช้างไม่ทำอะไรแล้วครับแต่กลัวเดินเหยียบขา เดินเหยียบขาเอา ไปเลย อุ้ย เกือบหกล้มครับ สะดุดก้อนหิน <laughs> คนเดินตามถ่ายนี่เขาจะสะดุดก้อนหินเอา เดี๋ยวก็เล็มเนาะหญ้าข้างลาดยางก็จะเอาเนาะ ไปวะ ไป ไปครับไป <laughs> โอ้สงสัย ไปไปไป จะมากินหญ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> เรียกว่าหญ้า
เอาไปอันนี้ ไปไทย อยู่ตึ้ง
อ่ะไปไปต่อครับไปต่อเนาะ
จับที่เดิมมัน
อ่าตาหลานพาเดินไปเลยเดินข้างล่างไอ้ช้างเดินข้างล่างครับเดินข้างล่างพอรถเยอะเนาะจะหลานจะได้เดินแบบปลอดภัยนิดนึง ไปนายไหมเดินข้างๆหน่อยเดินเต็มถนนอะไรเงี้ยนะ พาจับมือหลานด้วย ลำบากก็หลานนี่แหละครับอยากมาด้วยเนาะ เรียกว่าหลานอยากมาด้วยขวัดจิ๋ว ไอ้ตันไรเดินกล้อง ช้างเดินข้างล่าง จับแขนหลานด้วยด้วยเด้อ
เออไม่โคดีที่ได้เนาะ
ช้างนี่ไม่ทำอะไรให้ทำอะไรคนหรอกครับแต่ว่ากลัวเนาะทีก็ กลัวน้องช้างเดินเหยียบขาหลานนี่แหละ <laughs> แล้วก็รถอะไรเงี้ย ไปเถอะ
มันก็เดินเล่น
<laughs> ดามู เออถือต้น
ไข่ใส่ตะข่ายครับ
นี่ด่าได้ก็ไม่ได้ลูกเอา
<laughs> ไป อันนี้ก็หาปูหาปลาแล้วครับแถวนี้เนาะก็เรียกว่าบรรยากาศยามเย็นก็จะใส่ตะข่ายปลาครับตะข่ายปลาแล้วก็ใส่เบ็ดเนาะ พอได้ทานและได้ขายกันครับ อ่า เดินต่อไปครับอีกประมาณ สองร้อยเมตรครับ สองร้อยเมตรก็จะถึงท่าน้ำ
ตุ่ม
อืม
ตึม
อุ้ย ตาเรือสีตามน่ะนั่นน่ะ
อืม
<laughs>
อยู่น้ำ
ไปไป
แล้วไกลๆ
เอาเลยขวานจิ๋วเดินเร็วๆหน่อย เดินนำเลยตาไม่ต้องจูงมึงแล้วอยู่อย่างนี้ไปอย่าขึ้นแค่ถนนก็พอละ ไปเถอะ วิ่งแล้ววิ่งแล้วนาย เออวิ่งไปกอดขาช้างมาเลยไป อ่ะค่อยๆค่อยๆนายลืมว่านายลืมใส่รองเท้ามานี่นายไม่ได้ใส่รองเท้ามา ขี่ช้างไปขึ้นขี่เลยไป เอาวิ่งไปก่อนช้างเอางั้นนะ ควานจิ๋วครับเราควานจิ๋วไม่เคยกลัวช้างครับ แต่ผมกลัวแค่ช้างเหยียบขาเท่านั้นแหละ ดีน้องใบเตยอาจจะเดินไม่ระวังครับน้องใบเตย เดินไปเดินไปก็บางทีก็ ขาเล็กนิดเดียวเนาะกลัวเหยียบแล้ว <laughs> เป็นอันตราย
โอ้
โอ้
โห
<laughs> ไปเดินไปนายเอ้ย อ่าเดินเร็วระวังด้วยนะระวังหินด้วย เตยไม่รอแล้วครับเดินนำไปเลยไม่สนใจแล้วครับ
น้ำเลย
ทางควานจงควานจิ๋วอะไรก็ไม่สนละไปละ
มันลงน้ำตรงไหน
น้ำตรงนี้แหละนะ
มันเดินตรงไหน
นายอย่ามาเด้อไกล
ไม่
เด้อไปมาตามตาเด้อ
กล้องอาจจะสั่นนิดนึงครับเพราะว่าผมเดินถือมาสั่นเพราะว่าไม่มีไม้ที่ดีเนาะ ไม้กันสั่น <laughs> เรียกไม้กันสั่นหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับถ่ายได้เท่าไหร่ก็อันนั้นเนาะ ไงก็ ฝากติดตามแล้วก็รับชมกันด้วยนะครับ
มาดูมัน
เดี๋ยวน้องควานจิ๋วกับคุณตาแกจะพาไป <laughs> อาบน้ำนี่แหละครับนี่ใกล้ถึงแล้วครับถึงท่าน้ำแล้วล่ะ
ที่ช้าง
เออ
ให้เขา
เอาวิ่งให้ทันเร็ววิ่งให้ทันจับขาก่อนเลยเดี๋ยวจะวิ่งหนี เดี๋ยวจะวิ่งกอดกัดกอดขาช้าไว้ก่อน ไป
เออ
เออเจ้าอ่ะนายบุปัวไปจ่อดิ
เออมันอยู่น้ำเออ
ตาดู
อืม
มันก็ลงป่า
เออ
มันก็ลงไปเลย
จำไม่ได้
ไป
โอ้เหยียบอะไรวะมันมันมัน รัวเหยียบขาเหยียบ
มันมันเหยียบก้อนหิน
เหยียบหินแล้วนี่สะดุดขาเนี่ย
อยู่นี่เป็นเขาเรียกว่าหินเขื่อนเนาะหินเขื่อนสัน สันแม่น้ำครับ ว่าทางนู้นลงไม่ได้ครับเขาดูดทรายก็เลยต้องมาลงตรงนี้ครับทางทุกเทือกก็มาลงตรงนี้กัน ไปไปแล้วเอาวิ่งให้ทันช้างดิ ไปไป
เย้
ถอดเสื้อผ้าด้วยเลยเอาถอดเสื้อผ้าลงเล่นน้ำกับช้างเลยนาย ไปแล้วครับไอ้หลานก็อยู่ ก็เรียกว่าหลานชายอยู่ข้างบนนี่แหละครับเพราะว่า น้องไม่ค่อยสบาย ไม่ถึงกับไม่ค่อยสบายก็แต่ว่าร่างกายอ่อนแอเนาะเดี๋ยวว่าเผื่อโดนอากาศหรือน้ำเย็นเนาะเดี๋ยวจะไม่สบายเอา โอ้ย ผมก็ยังสั่นเลยครับ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าน้ำเย็นขนาดไหน เดี๋ยวให้ใบเตยทานน้ำก่อนครับกินน้ำให้เสร็จก่อน ใบเตยกินน้ำเนาะเรียกว่ากินน้ำธรรมชาติครับนี่ก็เรียกว่าลุ่มน้ำมูลครับลุ่มน้ำมูลเนาะ น้ำมูลที่ไหลมาจากนครราชสีมานั่นแหละครับ ไหลลงไปถึงอุบลราชธานีครับนี่ก็เรียกแม่น้ำมูลครับ ฝั่งตรงข้ามครับเขาเรียกว่าฝั่งสุรินทร์ครับฝั่งชุมพลบุรีครับ ฝั่งที่เรายืนอยู่ก็คือฝั่งอำเภอสตึกเนาะ ฝั่งอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับแบ่งกันแค่ แม่น้ำนี่แหละครับใกล้ๆกัน เดี๋ยวจะเล่นน้ำไหมเอาไอ้ลงน้ำหน่อย สัก สักฉาดหนึ่ง ลงอยู่ทับตาพาลงก็ลง
หนาวนะ
หนาวแล้วช้างก็หนาวน่ะ
มาลงมา
<laughs> ช้างก็หนาวเหลือเชื่อเถอะช้างก็หนาวอย่างนี้แหละ จะเล่นไหมเนี่ย <laughs> ช้างหนาวครับ <laughs> ไม่ว่าอะไรหรอกคนกันหนาวเอาไอ้ลงไอ้นอนสักปากหนึ่งสักหน่อย <laughs> สักสักเลยสักครั้งหนึ่ง อ่า ลงไปลงไป
ลงไปเลย
ไอ้เล่นน้ำไหม
ไป
ไอ้อยู่ข้างบนนั่นแหละนะ
ลงไปนะ
ไหนไหน
น่าดูน้ำ
เออนายอยู่ตรงนี้แหละ
ลงไปนะลงไป ลงไป
ไปไป
ตาตา
เออ ไอ้นอนสักหน่อยนะสักฉากหนึ่ง
นอนลงนอนลง
อ่า ไม่ใช่ใบเตยว่ายไปเลยบ่ <laughs> ว่ายก็ไม่ว่ายตามนะ
มาจากน้ำมัน
ให้
ไปนี่ ไปนี่ไปโน่น
ไปจมปิดเลยนะครับจมปิดเลย
จบไปแล้ว
นะ ไหนไหน อ่ะตาหลานไม่เอาลงไปด้วยเหรออ่ะเจ็บลงแล้ว เจ็บลง โอ้ย เอาลงแล้วนอนลง นอนลงแล้ว ไม่นอนแล้วเดี๋ยวผมถอยห่างนิดนึงครับต้องถอยนิดนึง เดี๋ยวจะโดนโทรศัพท์เนาะ มี <laughs> อยู่เครื่องเดียวโดดๆด้วยนะ ส่วนวันนี้ก็ใบเตยลงเล่นน้ำนะครับถึงจะอากาศหนาวยังไงก็ลงไปสักแป๊บหนึ่งก็ยังดี ส่วนตาหลานได้แค่มองดูครับ <laughs> หนาวครับหนาว แต่จริงๆคุณตาก็มาหาปลาทุกวันครับ หาปลาเนาะ ก็พอได้ทานแล้วก็ พอได้แกงได้ น้ำพริกครับ ได้ ได้จำน้ำพริกเนาะ ของทุกๆวันครับ ทุกวันก็ได้ทานปลานี่แหละให้นอนให้นอนหน่อยให้นอนสักครู่นึง
นอน นอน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  นอน
จะได้แบบ
นอนนอน
ดินมันจะได้ออกออกหน่อยเออ
เดี๋ยวมันขึ้นแล้วบัด
โอ้ อุ้ย เต็มเลยครับ เต็มเลยตอนนี้ เต็มโทรศัพท์เลยตอนนี้ เป่าใส่โทรศัพท์เต็มเลย ไม่รู้มองเห็นไหมครับ ไม่เป็นไรนะ <laughs> หวังว่าไม่เป็นไรแล้วครับ เมื่อกี้เอางวงเป่าใส่โทรศัพท์เต็มเลย เต็มฉาคน หายเลยเลยครับตอนนี้ ไปเล่นไป ไปไปนู่นเร็ว ตาหลานอยู่นู่น อ่า เดี๋ยวก็ชอบแล้วครับ แนวดันดินเนาะเขาเรียกว่าช้างดันดิน ไปเล่นไปเล่นไปก่อน ไปลีซ้ายลีซ้าย อ่า ไป ไปเล่นแรงนิดนึงครับ ไปเล่นไปก่อน เพราะว่าสนุกครับ ความสนุกของใบเตย จัดไป <laughs> เดี๋ยวฟังคุณตาแล้วครับ ไปไปมา ไอ้สักกรีบหนึ่งดิ อืม
พากันมาเดือดกัน เฮ้ย
ไป พอยังครับใบเตยพอยัง ก็ ไป สงสัยใบเตยจะเล่นเสร็จแล้วมั้งครับเนี่ย เร็วตายอยู่นี่ โอ้ย ไปครับไปกลับบ้านกลับบ้าน ไป พากันกลับบ้านครับทั้งตาทั้งหลานนั่นแหละไปวิ่งเจ้นแล้วหลานก็นำแล้วละครับ ครับไปเธอกำลัง
นายขอจับด้วย
ไป กลับบ้านกันแล้วนะครับตอนนี้กลับบ้านแล้วเนาะ ก็ฝากทุกท่านฝาก กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยครับฝากติดตามกันด้วยนะครับช่องเล็กๆช่องใบเตยไดอารี่นะครับ เดี๋ยว คุณตากับหลานก็ไปบ้านแล้วแหละครับนี่ไปด้านงั้นก็ผมขอจบคลิปสั้นเพียงเท่านี้นะครับ
ดูอีกแล้ว
เออกินยาอยู่นะ ไปบ่อย